สวัสดีครับ วันนี้ครูตั๋วจะพามาฝึกวอร์มนะครับ ก่อนจะไปเล่นอย่างอื่นเนาะโดยลักษณะการเล่นนะครับ ก็จะเป็นการฝึกแบบ 3 โน้ตต่อ 1 สายนะครับมาดูคีย์นี้อยู่ใน A นะครับคีย์อยู่ในคีย์ A Locrian นะครับ หรือว่า A ใน in C major นี่แหละนะครับ เริ่มจาก A แล้ว A B C หรือ A minor เนาะ ทีนี้นะครับเรามาตั้ง metronome ก่อนนะครับ metronome นะครับจะเล่นจะนับไปทีละ3ตัว1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6คู่แรกนะครับ สาย6กับ5นะครับ คู่ต่อไปนะครับก็จะเป็นสาย4กับสาย5นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น5กับ3นะครับ4กับ3ต่อไปคู่นี้ก็จะเป็น3กับ2นะครับ ต่อไป2กับ1นะครับ ทีนี้พอเราได้แล้วไล่ครบแล้วนะครับตาม fingering chart ที่ครูตั๋วให้แล้วนะครับเราลองเล่นฝึกทีละคู่สายนะครับเช่นแบบนี้ คู่สาย ต่อไป นะครับโดยเราจับเป็นคู่เป็นคู่ไปนะครับขากลับก็เหมือนกันนะครับคู่แรกก็คือ ไล่มาจากสายที่1เนาะ นะครับพอได้เป็นคู่แล้วทีนี้เราเล่นในลักษณะฝึกแบบ6พยางค์นะครับ4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6นะครับลักษณะแบบนี้เนาะก็ลองเอาไปฝึกดูนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้ากับแบบฝึกหัดกีตาร์ดีๆเช่นเคยครับสวัสดีครับ